บ๊ายบาย ไปเลยไปเลย อ่ะ อ่ะ พังจ้า เอามาใหญ่เอามาเยอะเกินไป อ่ะ
ทิ้งเลยทิ้งตรงนี้แหละเดี๋ยวยัง
ค่ะ ถวายที่ดินจำนวนสามสิบไร่ให้กับน้องเมตตา ที่ปลูกอ้อยใช่ไหม ทำเสียงอะ เอาเลยจ้ะ สวัสดีค่ะลุงดวงนะคะเป็นกับ ป้าคำนะคะนี่เราเป็นผู้บริจาคอ้อยให้เรานะคะร่วมสมทบทุนนะคะ ให้น้องเมตตานะคะขอบพระคุณมากขอให้ท่านรวยๆรวยๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
โอ้ยเวรกรรมจริงๆเลย
<laughs>
<laughs> ไปไปไปช่วยยอดน้ำกรดหน่อยวะ เสร็จแล้ว
เอาหญ้าเก่าๆไอ้หญ้าแก่ๆที่ว่ามันอ๋อกินไม่ได้เอาออกก่อนเดี๋ยว เมตตาก็ตรงหรือ นางจะได้กิน ง่ายๆกินให้อร่อยนะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาตัดอีกอะมาตัดหลายวันแน่ๆเลยเพราะว่ามันเยอะ
กี่รอบเนี่ย
เจ้าของสวนเขาดีใจมากเอ้ยเขาใจดีมากเลยอะเนาะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะหนุ่มๆค่ะ มาเลยค่ะ
เนี่ยจ้อง
อืม ตอนนี้
อ่าเล่นมือพญานาคก่อนนะ เราก็จะ ไม่เป็นไรไปบอกมัน
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ ดันมาเลยค่ะ ถูกใจเมตตานะนี่ กินให้อ้วนเลย
ไม่พอ
พอกินไหม
น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งหมดแน่ๆเลยแบบนี้ หมดแน่ๆแป๊บเดียว
ไม่ต้องซ้อม
เป็นทางวันเนาะ
เออแต่หอย
มันเป็นยังไงนะพี่นะถ้าเอาไปถ้าเอาไปถ้าเอาไปปลูกอ่ะ
ไอ หญิงก็เลือกนี่นี่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่
ดีใช่ไหม
ลำมันสวยเออนี่ลำมันสวย
ตามมันเราต้องฟันตรงนี้บ่หรือฟันตรงนี้
ฟันตรงนี้
นี่คือได้หนึ่งต้นเหรอ
หนึ่งสองสามนะฮะถ้ามันเกิดน่ะ
แล้วเราโอ้ก็คือว่าหลุมหนึ่งอย่างนี้เหรอ
ไม่หลุมหนึ่งใส่เยอะหน่อยเนาะปากเบมเออนี่เรียงกันอย่าง
แถวหนึ่ง เอามาเอาทีละทีละทีละยืมมีดแป๊บนึง
ไม่ไม่ไม่ต้องตั้งมากกว่าเนาะ
แนวนอนก็ได้ใช่ไหม
อะไรนะ
แหละมันมันได้นาน
อ่ะทำให้ดูหน่อยว่ะ
มัน
ทำไม่เป็น
ม
ทำไม่เป็น ทำแบบไหน สมมุติถ้าหญิงเอาไปปลูกอะเอออะ
เออ
อืม
วางไว้
วางไว้อย่างนี้
อ๋อ
วางไว้แบบนี้
เดี๋ยวมันจะเกิดมาตก
เออมันเกิดตรงนี้มันนี่ถ้าเราตัดเราต้องตัดตรงนี้นะต้องตัดไม่ต้องตัดตรงนี้อย่าไปตัดโดนข้อตัดโดนข้อมันนะตรงนี้ตรง
อืม
ตัดตรงกลางใช่ไหม
จ้าตรง
แล้วแล้วแกะออกด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวต้องแกะเออหญิง
ถ้าเองเลย
บอ
จบบิ๊กใส่อันนี้ทมเลยไอ้ทนไง
แล้วก็คือแถวหนึ่งไปงี้แล้วก็เรียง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 
ไปเลย
อ๋อหรือว่า
ใส่เยอะหน่อยนะใส่อันเดียวไม่ได้กลัว
สองอัน
เออสองอันเออเราตั้งทางนี้ไหมแบบนี้ดับนี่ปุ๊บเดียวไปถึงนี่เลยแม่
อืม อืม
กลบ
อ๋อ
เข้าใจแล้ว
ห้ามเป๋ใช่ไหม
อืมเป๊ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันเกิดอยู่แล้ว
แล้วอันไหนให้ช้างช้าง
ยาวขนาดนี้เลยนะพี่
ก็ให้ช้างอ่ะนี่นี่
บอก
อ๋อเหรออ๋อถ้า
เออนี่กินดีอย่าใต้นี่
อ๋อโอ้โอ้ใช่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 
หวานไม่ให้มันกินบอกบ้างบอก
ถ้ามันเหลือ
ก็ให้กินบ้างแต่เราอยากถ้าเราอยากปลูกก็เลือกเอาอย่างนี้นะ
อืม
อันนี้ก็หวานเหมือนกันนี่
อืมอืม
ให้มันกินบ้างอันไหนที่เราพอปลูกเราก็เอาเลือกเอาอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยกินดีนะ
แบบนี้มันเหมือนหญ้านั่นแหละ
มันอ่อนด้วย
แล้วกินดูก่อนมันหวานไหม
อย่าว่าหนึ่งมากเอ้ยตัดเองมาเอ้ยกินเอง
กินแรงเดือยาอ
ทำ
ฟันหลุดเด้อ
ก็เด้อ
ทำฟัน
เนาะโอ้ยเนาะ
ทำฟันมาตั้งห้าหมื่น
เออจริงด้วย
หลุดไปเนาะ
ไปใส่ฟันปลอมมา โอเคก็คือหนึ่งลำ
นี่พี่นอนอยู่หญิง
อืม
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> พี่ตื่นมาเลยอันแรงปอด
จริงเหรอ
พี่ยังไม่กล้าไปถอน
ฟันปลอมนะหรือว่าอะไร
อือฟันแท้ฮะแต่มันผุแล้วทีนี้มันผุพี่ไปอุดแค่
ไม่ใช่กลืนไปลงคอบอก
ว่าอยู่
โอ้ยไม่รู้เนี่ยมวยบ่
และไอ้ป้าแม่ไม่รู้นั่นมวยเนี่ยให้หนูๆให้ทำใจบุญ
อ่า ไม่ใช่มันกินข้าวแหละ
ให้ดี ให้ดีเออไม่ได้กินข้าวนอนอยู่เฉยๆนี่นอน
อ่า
ไม่เหมือนกลางคืนกลางวันแบบนี้นี่
กะบ่
ไงไงโดนตา
อืมอืม
ปล่อยโดนตาละ
จีบัวมา
อืม
จีบัวเลยไปทำใหม่ก็ได้
เฮ้ย แล้วจุนี่
อันนี้ให้วางแบบนี้มันก็ขึ้น
อ่านแน่
อืมมันขึ้นอืมตัวในใบไอ้นอดไอ้
อุด กดยศอุด กดหมอ
เออ
แรกรากอะไรตอนนั้น
เออเป็นเพราะอุดอุดแล้วทีนี้หมออุดไม่ดีวะ
เออ มันกร่อนมันกร่อนมันหมดอายุมันก็หมดอายุ
เออ ออกเลย มันโดนออกสองซี่นี่ถ้าไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเงินเยอะ
เออจ้า
<laughs> สาธุ
มาเยอะๆเลย <laughs> มารัตนาเอาเงินอยู่ตรงนี้เฮ้ยยายมาเอ้ยมาเด้อ
เออ
เออ
ก็ บ๊ายบาย ไปเลยไปเลย น้องเมตตา ไม่ตาคอยเห็นกล้วยไม่พอเห็นอะไรนะพอเห็นอาหาร จากโรงนาที่เยอะ
โอ้มันทำขยะพังเลย
โอ้ย
พังพังได้ไหม ฮะ ทำไมมันเหยียบเล่นบอก
โน
มันมันเกี่ยวไปบอกพี่ใบ
ฝีมือ ฝีมือ
ฮะ
ฝีมือของเมตตา ไม่อยู่แป๊บเดียวเล่นซะแล้ว โอ้ตายแล้วลูก
ไม่อดไม่อด
มันจะบาดขาโอ้อันนี้ไม่ให้กินแล้วนะ
อดกินอ้อยเลย
ไม่ให้กินอันนี้ไม่ให้กินแล้วนะอย่างนี้ไม่ได้ว้าววันละกู โอ้ตายตาย
สองหมื่นห้าเลย
เอ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามีดอ่ะเอไปกินข้าวไปถึงเวลาแล้วแหละ
อร่อย
เอาลงก่อน เอาลงตรงไหนวะ เพราะว่า เอาเขาเอาแบบไหนนะที่เขาบอกว่าตัดอย่างนี้เหรออย่างนี้ใช้ได้
ลงข้างหลัง เขาให้จากตรงกลางตรงนี้
ตั้งแต่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะฟันแล้วก็เอาแต่ยอดให้มัน โอเคจะต่อไปเอามีดลงแล้ว
อย่าให้มันเยอะให้มันกินทั้งหมด
น้องเมตตาเห็นโอ้ต้นอ้อยตั้งหนึ่งคันรถนะคะ ดีใจมาก ตื่นเต้นนะคะเห็นอ้อยหนึ่งคันรถ โยกใหญ่เลยค่ะ โยกใหญ่เลยค่ะ เฮ้ยอะไรวะ อะไร จะแม่ไม่ได้เหรอลูก ฮะ
มันห่วงกินหรือเปล่าหญิง
โอ้มันอยากกินอ่ะมัน
หลบมาดิอย่าไปอยู่
โอ้โหได้กิน ได้กินอ้อยแล้วตื่นเต้นมันอยากเอาอีก
นี่ไงมันวิ่งตามอ้อยนี่เห็นไหมอ่ะ
โอ้วิ่งตามอ้อย ตื่นเต้นมากได้กินอ้อยดีใจมากที่สุดค่ะ โอ้โหเอาโยนให้มันอ่ะ อ่ะ เออเอาเลย กินอ้อยถูกใจค่ะโยกใหญ่เลยค่ะ
อยู่ที่นู่นเขาเขาได้กินเยอะอ่ะ
อืม
เลยไปรษณีย์
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่เอาอ้อยให้หนูนะคะแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลงลงไปรษณีย์ห้าร้อย ต่อสองหนึ่ง
<laughs> ขอบคุณค่ะ
น่าเบื่อ
โอ้ สงสัยเขามีความสุขมากเลยนะเนี่ยเขาได้กินอ้อยวันเนี้ย กินแต่ลำปกติถ้าเป็นหญ้านึกกินแต่ยอด แล้วก็ทิ้งลำทิ้งแล้วก็พอเห็นอ้อยนี่กินแต่ต้นมันค่ะ โอ้โห ถูกใจใหญ่เลยอ่ะอือหือ อืม
กินปลายให้หมดเลยนะเมตตาอย่าเลือกกินนะ เขาถึงว่าเขาถึงวางไว้แอบแอบตรงนู้นไงไม่
อืม ใช่ไม่เห็น กำลังฟันลำอ้อยนะคะกับแยกแยกต้นกับแยกอ่า กับแยกยอดมานะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้นมันนะคะลำเดี๋ยวหญิงจะเอาไปไปปลูกต่อเพื่อให้มีต้นเกิดขึ้นมาใหม่นะคะจะได้เป็นอาหารให้น้องเมตตาของเรานะคะเนี่ยค่ะ มีพี่หยวนกับป้าใบช่วยตัด เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันปลูกอีกนะคะ น้องน้องเมตตานี่ชอบกินมาก อ่ะ เมตตาชอบกินใช่ไหม ชอบกินอ้อยใช่ไหมไม่อยากกินกล้วยแล้วใช่ไหมคะ นี่ อืม กินอิ่มแล้วน่ะ